เอาเพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่อแต้มกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้า หกแปด พ่อแต้มส่งมาให้ บ่ได้ไปเนาะพี่น้องบ่ได้ไปหาพ่อแต้มพ่อแต้มส่งมาให้อันนี้คือล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียว หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดงวดที่ผ่านมากะบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลาย งวดที่ผ่านมา เข่าก็คือเข่าหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด อยากเข้ากลุ่มของสุดใจพารวยกับเขาได้เด้อพี่น้องเด้อ ไอดีไลน์ตามเบอร์ที่อยู่ผนังแหละพี่น้อง เพราะว่าช่องถูกระงับถูกปิด เก้าสิบวันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ลงคลิป หรือว่าพี่น้องเฮาที่เข้าไปเบิ่ง เข้าไปในช่องแม่ น้องเพชร chanel ได้เด้อพี่น้องเด้อแม่น้องเพชร chanel เข้าไป กดเข้าไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่องสุดใจพารวยนั่นคือ ถือระงับเก้าสิบวันเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าขี่เข้าไปกลุ่มก็ได้พี่น้องเข้ากลุ่มเข้าฟรีนั่น แอดไลน์ได้ ตามเบอร์อยู่ผนังนั่นแหละ แจ้งข่าว เอฟ ซี ที่ ติดตามสุดใจพารวยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาเบิ่งแนวทางของพ่อแต้มกันพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ หกแปด พ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮามาเบิ่งหลักสิบ สิบ หลักสิบ หลักสิบแม่นหยังน้อสองสามสี่ สอง สาม สี่ อันนี้คือหลักสิบ บัด บัดที่นี่หลักหน่วยได้อพี่น้องบัดนี้ อันนี้คือหลักหน่วยก็คือ หลักหน่วยนี่ เจ็ด แปด เก้า พี่น้องเห็นอยู่หรอกเนาะเห็นอยู่หรอก เพราะว่ามันตัวน้อย ก็สิเห็นกันอยู่หรอก สองสามสี่นี่หลักหน่วยเอ้ยสองสามสี่นี่หลักสิบ หลักหน่วยก็คือเจ็ดแปดเก้าได้อพี่น้องเด้อ วิ่ง วิ่งล่าง วิ่งล่างนี่สอง สองกับสามได้พี่น้องเด้อสองกับสามเลขวิ่ง เลขวิ่งสองกับสาม มาเบิ่งพ่อแต้มจับคู่บัดพี่น้อง สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า พ่อแต้มบ่จับสี่เด้อพี่น้องเด้อถ้าเขาจับสุดเต็มมันจะได้เก้าคู่เด้ อันนี้คือหลักสี่เป็นบ่สองสามสี่หลักหน่วยนี่คือเจ็ดแปดเก้าขั้นจับสุดเต็มมันจะได้เก้าคู่เก้าหางนะ เก้าคู่ ตรงๆนะเก้าคู่ตรงๆนะเพราะว่าอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วย พ่อแต้มให้วิ่งสองกับสามเด้อพี่น้องวิ่งสองกับสามเด้อ พ่อแต้มบ่จับสี่เด้อพี่น้องถ้าเขาจับสี่ก็คือสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านั่นแหละพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านี่จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ มาเบิ่งตัวเน้นพ่อแต้มเน้นให้สี่คู่ สองเจ็ด สามเจ็ด สองแปด สามแปด เน้นให้สี่คู่ถือว่าบ่หลายที่พี่น้องเพราะว่ามัน ตรงๆก็ต้องกลับนะ ถ้าพี่น้องมักลักเก้าก็คือ จัดได้นี่ สองเก้าสามเก้านี่จัดได้ได้พี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักเลขติดเก้า บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อไม่ต้องกลับเด้อ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอครับผมเดี๋ยวขีดทวน ของพ่อแต้มหนึ่งมิถุนายนนี่หลักสิบนี่คือ สองสามสี่หลักหน่วยก็คือเจ็ดแปดเก้าพ่อแต้มให้วิ่ง วิ่งล่าง สองกับสาม ส่วนจับคู่ก็คือ สองเจ็ดสามเจ็ดสองแปดสามแปดสองเก้าสามเก้าพ่อแต้มเน้นให้ที่สองเจ็ดสามเจ็ดสองแปดสามแปดนี่สองแปดสามแปดนี่เน้น เน้นให้สี่คู่ตรงๆบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักลักสี่พ่อแต้มมันบ่จับสี่ถ้าจับสุดเต็มมันจะได้เก้าคู่เก้าหาง สี่พ่อแต้มบ่จับ ถ้าจับถ้าพี่น้องมักก็คือสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าตรงๆไม่ต้องกลับ ชุดเต็มเขามันจะได้เก้าคู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็คือหาซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งน้ำกันล่ะ ฟังแต่ซื้อรถพี่น้องสลากกินแบ่งเพิ่นต้องแบ่งให้เฮานะพี่น้องเอาตามนั้นครับผม ขอบคุณขอบคุณพ่อแต้มหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยกดฟรีดอกพี่น้องบ่ได้เสียเงินเสียคำหยังดอก พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิป เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม